สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์ทุกรุ่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบสี่ ครับ ก็ของแต่งคร่าวๆจะเป็นชิวหน้าครับ กระจกครับผม แล้วก็จะเป็นแฮนด์จับโช้คครับผม แล้วก็ประกับนะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์ครับ แล้วก็จะเป็นโช้คก็จะเป็นของ Öhlins นะครับ แล้วก็slip-on ปลาย เอส ซี กระป๋องครับ แล้วก็จะเป็นท้ายสั้นครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ ก็เลขไมล์คันนี้นะครับ จะวิ่งอยู่ที่ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด กิโลครับ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด กิโล ราคานะครับ ซื้อสดจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ ก็จัดไฟแนนซ์ได้บริษัทเดียวครับ เป็นบริษัทราชธานีเลสซิ่งนะครับ เงินดาวน์เริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทออกรถได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับรอบสูงลงมาเบารถไม่มีดับนะครับ ก็ซื้อรถจากทางร้านไปเรารับประกันเครื่องยนต์ หนึ่ง เดือนหรือว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ เรารับแลกเปลี่ยนเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่น ก็รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงสามารถดูได้ที่หน้าเพจ Facebook ของทางร้านเลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook หนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับ หรือจะดูคลิปรีวิวรถอื่นๆได้ที่ Channel YouTube ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ